What about making your sound better? What about making your sound better?
ครับวันนี้เดี๋ยวพาออกมาตกปลาช่อนข้างทางครับกบยางค่ายทีโอฟร๊อกผมน้าหนุ่มทีโอฟร๊อกนะครับ ส่วนวันนี้ก็จะใช้เป็นตัวนี้ครับ ขุนทองลายไทยครับ เดี๋ยวหมายที่จะไปนี่ฮะนู่นเลยเดี๋ยวมาดูนะ ร่องน้ำ ร่องน้ำฝั่งนานู่นครับเดี๋ยวจะเดินเข้าไปแล้ว เดินไปไปร่องน้ำฝั่งนา เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีตัวกัดไหมว่าหมายฝั่งนู้นมันก็ ดูน่าจะมีตัวอยู่โอเคครับไปครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับตัวนี้ กัดขุนทองลายไทยครับประมาณหกขีดห้าหกขีดครึ่งโล ลงใส่ตุ้มหมายใต้ต้นไผ่ครับกบยางค่ายทีโอฟร๊อกโอ้ย อ้วนตับเลยฮะ หมายมันตีเลาะไปหลายรอบแล้วครับก็ ตีใส่มุมลากมาพุ่งมาละตุ้มเดียว นะ โอเคครับผมผลงานขุนทองลายไทยครับสุดยอด
จับแบบนี้
ตับ ตับ ขุนทองลายไทยนี่ตัวใหม่นะจะขายคู่กับ เอี้ยงลายไทยฮะจะแพ็คคู่ โอเคครับเดี๋ยวติดตามตัวต่อไปกันครับ พาไปเก็บก่อน อ่า อ่าตอนนี้เดี๋ยวไปครับเราย้ายไปหมายที่สองกันครับเมื่อกี้หมายนั้นได้มาหนึ่งตัวละ อันนี้เดี๋ยวมาดูหมายที่สองกันว่าจะมีตัวกัดไหม ได้มาหรือว่าก็เป็นหมายข้างทางธรรมดาธรรมดาครับหมายทั่วไปเนี่ยหมายเนี่ยครับ อันนี้เป็นหมายที่สองมาดูกัน กัดไม่โดน เฮ้ยกัดไม่โดน หมายนี้พลาดไปครับเดี๋ยวเปลี่ยนหมายใหม่ กัดไม่โดนละ ตามอีกทีหนึ่งแล้วก็หาย เดี๋ยวไว้วันหน้าค่อยมาซ้ำมัน ปล่อยให้มัน ชะล่าใจไปก่อน
ไหนมันจะเห็นได้ยังไง
ก็ถ่ายเท่าที่ถ่ายได้ อ้าวใช่ ไม่หลุด หลุดอีกแล้วครับท่าน
หลุดอีกแล้วค่ะ
หลุดอีกแล้ว อื้อหือลงมานี่เหมือนตัวกัด
มีปะ
หน้ากัดที่หายลงมา ตูม
บอกแบบนี้บ่เคยกัดจักเทื่อ ก้อย
ไอ้เหี้ย กัดได้เฉย โอ้ เหี้ยกระโดดขึ้นมากัดเลยเหรอ มันโหดแท้ มันกระโดดขึ้นมากัดบนต้นไม้เลย ปลาลิ ปลาเหี้ยอะไรวะกัดโหดเว้ย
ปลาอะไรตัวเล็กๆเอง
โอ้ตัวเล็กแต่กัดโหดเว้ย มันกระโดดขึ้นมากัดเลยอะ ธรรมดาที่ไหน ไปไหนแล้วล่ะอายอ่ะกัดดิเนี่ยกัด อาย กระโดดมากัดมั่วซั่วจริง อืม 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 กัดโดนเหรอ โดนเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ มันขึ้นมากัดแบบงงๆว่ะปลาที่เนี่ย นั่นนั่น นั่น นั่น นั่นนั่น เชี่ย ตัวใหญ่ด้วย โดนครับโดน กัดแบบนี้ กัดแบบนี้ ตัวไม่ใหญ่ ไซส์กำลังป่น ตัวไม่ใหญ่ไซส์กำลังป่น ตัวไม่ใหญ่ไซส์กำลังป่น ขุนทองลายไทย ตัวไม่ใหญ่ไซส์กำลังปนกบยางค่ายเทียวฟอก ถ้าไม่หลุดสงสัยวันนี้เยอะอ่ะ อันนี้ตัวที่สามละ เข้าเต็มปากกัดสองทีสามทีเมื่อกี้นี้ นี่ครับ เดี๋ยวหาตัวต่อไปครับ
ไปเร็ว
ยอด มาอีกตัวแล้วครับ ขุนทองลายไทย ตัวนี้ นี่ฮะขุนทองลายไทย ไซส์ปลาป่นมาอีกแล้ว ทั้งป่นทั้งเค็มได้เลยนี่ ตัวอ้วนหน้า โอเคครับ ไปตามหาอีกตัวต่อไป ลุย ไม้แรก โดนครับนี่ไม้นี่โดนเนอะเมื่อกี้ มันวิ่งตามมาผมเลยนั่งลงพอนั่งลงตีอีกไม้ ใส่เลยครับตุ้มนะ หกเจ็ดขีดดีครับปลานี้โอ้โห อ้วนตึบเลย เหมือนเดิมครับกัด ขุนทองลายไทยครับกบยางค่ายทีโอฟร๊อกขุนทองลายไทยนี่ action มันจะดีนะ ตีน้ำมันจะพับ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 มามาครับมันจะตีน้ำเงี้ย หางจะแทกหน้าจะกระดกเรียกปลาได้ดีครับ ขุนทองลายไทยโอ้ งัดกระจายเลยต้อง ไซส์สวยครับประมาณ เจ็ดขีดครับตัวนี้ขุนทองลายไทยนะฮะ อ้วนตับครับเดี๋ยวหาตัวต่อไปครับหมายนี้แหละตีเคาะตามแหนมันจะซ่อนอยู่ตามแหนนี่ฮะ กัดมันครับโอเคครับ เดี๋ยวมาติดตามตัวต่อไป
เยี่ยม
ครับ วันนี้ก็คงต้องปิดคลิปไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวไงพบกันใหม่คลิปหน้า ก็ฝากผลงานขุนทองลายไทยของค่ายทีโอฟอกไว้อีกหนึ่งตัวนะครับเนี่ย ผลหน้าน้อง ขุนทองลายไทยปลากัดดีครับผม ก็วันนี้ก็คงต้องลาไปเท่านี้วันนี้ก็ออกมาตีนะตามทุ่งนาหมายตามคลองส่งน้ำในนา เพราะมันอากาศร้อนตีไปหลบใต้ต้นไม้ไปนะครับ วันนี้ก็คงประมาณนี้ฮะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับก็คงจะตามทุ่งนาข้างทางเหมือนเดิมครับถ้าตกปลาช่อนนะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ bye bye สวัสดีครับเออแล้วที่สำคัญครับสาย พี อี ของทางค่าย ทีโอฟร๊อก นะฮะเหนียวลื่นตีไกลนะครับเหนียวจริงครับเนี่ย พี อี สอง ดึงกระชากไปเลยครับ สีเขียวนะอันนี้กลายเป็นสีขาวแล้ว ใช้นานอันนี้นานจัดนานจนไม่ได้เปลี่ยนจนสีมันเปลี่ยนไปนะ นี่สีเขียวนะแต่ว่ารุ่นที่มาใหม่รุ่นใหม่เขียวคนนี้สีมันจะไม่ออกสีจะเขียวงั้นตลอดเลย อันนี้รุ่นแรกรุ่นแรกสีมันเปลี่ยนละ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้าแล้วกันคลิปหน้าก็ตีปลาช่อนเหมือนเดิม วันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ ใครไง กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับทางช่อง YouTube โอเคครับ